หนึ่งนิดหนึ่ง
ในแต่ละครั้งอะค่ะ ไม่ตรงกันด้วยเหรอคะคุณกติก
นิดหนึ่ง นะอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คำให้การของเราในแต่ละครั้งนี่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ยังยังยังให้สัมภาษณ์เลยครับ เพราะว่าขอให้ปากคำก่อนครับขอให้ปากคำก่อนครับ
คุณกติกตอนนี้เครียดมากไหมครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คุณกติก
เห็นว่าคุณกติกตอนนี้ไม่ได้ออกจากบ้านเลยใช่ไหมคะ
เข้าทางไหนได้เนี่ย
อ่ะก็ก็แขนลุงทีละอ่ะ
ไหนทางไหนทางไหน
ขอทางหนะครับ ขอทางหนะครับ ขอทางหนะครับ
นี่เนี่ย
พี่ศิระทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
ติดไหม
ทางนี้นึงทางหน่อย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่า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 น้องน้องน้องถอยนิดนึงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่กติก
น้องใช้ขานิดนึงครับนิดนึงครับ
พี่กติกครับ
กติกมากับคุณมากับคุณศิระนะคะ คุณกติกจะเอ่ยอะไรหน่อยไหมคะ คุณกติกจะพูดอะไรหน่อยไหมคะ โควิดก็โควิดโอ้โอ้โอ้ระวังระวังแตกแล้วแตกแล้วต้นไม้ตำรวจแตกแล้ว นักข่าวนะคะ ใครทำต้นไม้ตำรวจแตกนะคะ มาเก็บให้ตำรวจด้วยค่ะ